Land Cruiser นะครับเนี่ยคันนี้โอ้โหไม่ธรรมดานะ ไม่น่าไม่ปั่นนะ โอ้โห หน้าไม่จับอ่ะ อ๋อของพี่แปะครับ เออ Toyota Land Cruiser นะครับสุดยอดนะฮะ อันนี้ หน้าไม่ปั่นนะฮะ ไม่ยอมฮะไม่ยอมฮะ หน้าไม่จับนะฮะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง หน้าไม่จับอ่ะพี่หน้าไม่หมุน โอ้โห เหนียวนุ่มหนึบหนับหนึบหนับเลยอ่ะโอ้โหช่วงล่างสุดยอดเนาะ ฮะ ไปฮะ ไปส่งส่ง โอ้ ดูช่วงล่าง Toyota Land Cruiser ไม่มีที่ฉีดน้ำป่ะ เนี่ย เห็นไหม เป็นที่ฉีดน้ำฮะ น่าจะใช่ snorkel สุดยอด สุดยอด อ้าว พี่ตีม ไม่ได้
นี่ล็อก
ไม่ได้ล็อก ดีเลยครับ ดูภายในครับ
ผมนึกว่าเป็นสูเนี่ย
ฮะ
ผมนึกว่าเป็นสูนึกว่าปาเจโร่
โตโยต้า
โอ้กี่ปีแล้วเนี่ย
แลนมิเตอร์
พี่การยี่สิบปีได้เลยพี่เนี่ย มันจะเกินเนี่ย
ดูเกียร์ อืม ปุ่มเปิมอะไรเพียบไปหมด ตรงนี้มีช่องแอร์ด้วย โอ้โห หน้าปัด เกียร์เขาไม่อยู่ตรงนี้เลยนะเกียร์โฟ แปะอยู่ตรงนี้เลย สวยงาม Four low N four high ดู snorkel สวยงาม ป้ายญี่ปุ่นเนี่ยเต็มเลย สวยงามสวยงาม